ลานหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ
ทดสอบ
ก็จะมองเห็นพี่น้องประชาชนกำลังรอชมค่ะ รอชมโคมลอยนะคะที่จะถูกปล่อยขึ้นไปบนท้องฟ้า
ทดสอบ ลบ ทดสอบ 3 4 ลบ 1 2ทดสอบ
ทีละลูกทีละลูกนะคะ
ลบลบ
ครับทุกท่านครับขณะนี้นะครับโคมลอยจำนวนทั้งหมด
ทดสอบ
459 ลูกครับ กำลังจะถูกปล่อยขึ้นบนท้องฟ้าขอบพระคุณมากครับที่ได้กรุณานำโคมลอยมาให้เราทั้งสองคนนะครับปล่อยเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวครับทุกท่านครับขอบพระคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านได้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ขอให้โคมลอยนั้น ได้นำมาความสุขสันติสุขมากับพี่น้องให้กับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ
นี้บัดนี้ผ่าน400 กว่าป
ครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับขณะนี้เราทั้งสองนะฮะ
ี ตามีไม่ ถึงกายกูตัว
กำลังจะร่วมด้วยช่วยกันในการปล่อยโคมนะครับขึ้นสู่บนท้องฟ้า
ไป วิญญาณสายยังอยู
นะฮะ
่
เพื่อเกิดความสวยงามให้กับชีวิตและครอบครัวครับ ขึ้นไปแล้วครับทุกท่านครับความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นกับทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
ก็แผ่นดินผืนนี้ หรือไม่ใช่ ที่กูสู้กูไว้ ให้ลูกหลานบัดนี้เลนโลนอยู่สุขมานานถึงปราดปราณยานยังอยู่คู่พวก มึง กูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระ นำคนไทยสู่ชัยชนะไม่รู้สิ้นถึงตัวตายไปรักไว้ซึ่งแผ่นดิน ปณิธานมิเลือนถึงสิ้นปลา แผ่นดินผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ แม้มันผู้ใดคิดมุ่งร้ายต้องตายสิ้น เหตุเพราะกูผู้ก่อผู้แผ่นดิน ยังดูแลตราบสิ้น ชั่วกาล นาน กรุงศรีเคยคลุกคลีด้วยสีเลือดแผ่นดินเคย
ครับเดี๋ยวขออนุญาตที่จะงดการใช้เสียงหน่อยนะครับ ขอใช้ไมโครโฟน